ห้าคนแรกของระดับ ในโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง ความหมายก็คือว่าเออใช่
สองโครงการ
ความหมายก็คือว่าลูกเราอยู่ในสามสิบห้าอันดับแรกของสายของสายวิทย์แพทย์ไหม ถ้าไม่อยู่มันก็สมัครไม่ได้ อย่างเช่นพวกนาโนโพลิเมอร์พวกนี้ลองไปดูรายละเอียด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ผมว่าถ้าคนอยู่สามสิบห้าอันดับแรกของโรงเรียนก็คงจะไม่เรียนวิศวะ นะครับ แต่ว่าเขาจำเป็นต้องทำอย่างนี้อย่างที่ดรบอกว่าเขาต้องการเด็กเก่งไง นะครับ อย่างลาดกระบังเนี่ยผมดูดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับที่ที่บอกก็คือความหมายคือว่าเด็กก็ไปลองสอบ ไปลองสอบดูว่าตัวเองเป็นได้ขนาดไหน แล้วก็พอรายงานตัวก็แค่นั้นเองก็จำนวนแค่นั้น แต่ส่วนใหญ่เด็กที่ไปรายงานตัวลาดกระบังเนี่ยผมบอกนิดนึงส่วนใหญ่เป็นเด็กต่างจังหวัด แต่ถ้าเป็นเด็กกรุงเทพเนี่ยเขาก็ไม่เอา เขาถือว่าถ้าอย่างนี้เขาติดปุ๊บเนี่ยเขาก็ เขาคิดว่าอย่างอื่นเขาน่าจะติดมากกว่า นะครับก็ลองสอบเหมือนเกษตรเนี่ยเกษตรยิ่งกว่าลาดกระบังอีกนะผมบอกให้
เกษตรจะมีสอบรับตรงปกติ
มันมีรับตรงแน่นอน เกษตรนี่จะรับตรงประมาณเดือน
แต่ยังไม่ออก
ผมคาดว่าน่าจะพฤศจิกา รับตรงเหมือนกัน แล้วก็เกษตรนี่จะเลือกได้ ผมไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่ภาควิชา นะครับ และก็ไม่ใช้ข้อสอบของมหาวิทยาลัย ใช้คะแนน แกด แพท ครั้งที่หนึ่งที่จะสอบในเดือนตุลาไปใช้ นะครับ แล้วก็เกษตรก็จะอย่างนี้เหมือนกันก็คือจะสละสิทธิ์เหมือนกัน หอนเหรอ
แก
อ๋อมันใกล้ไป นะครับ เกษตรก็จะก็จะเหมือนกับลาดกระบังนี่เหมือนกันแหละ แต่ว่าลาดกระบังเนี่ยเขาเขารับตรงเนี่ยเขาใช้ข้อสอบเขาเอง คือเขาจะออกข้อสอบของเขาน่าจะเป็นวิชาฟิสิกส์เคมีคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ สี่วิชา
ลูกเรา
นะครับจำนวนรับก็ก็อยู่ที่ที่ดรบอกว่าประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเด็กติดลาดกระบังผมว่า โอกาสที่จะติด ที่อื่นเนี่ยนะถ้าเป็นวิศวะนะ เด็กก็ต้องเกรดพอสมควรนะ ถ้าจะสละสิทธิ์นะ เพราะว่าอย่างจุฬาเนี่ยผมว่ามันมันมันสูงมากจริงๆเพราะเจอจุฬานี่ปีที่แล้วมันไปต้องประมาณ สองหมื่นเกือบสองหมื่นสามกว่ากับสองหมื่นสี่ มันสูงมากไงโอกาสมันก็คือยากและจำนวนมันก็น้อยแต่สภาพสังคมการเรียนอย่างที่บอกไม่เหมือนกันเลยต่างกัน นะครับ
วิศววิศวะตรงปกติของจุฬาตกลงว่าปีนี้ไม่มีเหรอ
ตรงไม่มีแล้วก็คือมันต้องมีโครงการโอลิมปิกกับอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์
ไม่
ซึ่งลูกเราถ้าไม่ได้อยู่ในสองโครงการนี้มันก็ไม่มีสิทธิ์
ไม่แฟร์
ก็จบแล้วตอนนี้ก็รอ admission อย่างเดียวคาดว่า admission ปีนี้น่าจะรับอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคน นะครับเจ็ดร้อยกว่าคนจุฬาปีที่แล้วสี่ร้อยห้าสิบคนเนี่ยมีสมัครอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ของจุฬา
สองพัน กว่าคน สมัครอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รับอยู่สี่ร้อยห้าสิบ นะครับคะแนนต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ซึ่งสูงนะ สองหมื่นสองพัน นี่สูงนะครับเพราะว่าในตัววิศวะเนี่ยมันมีเวทน้ำหนักของตัว แกดกับแพทก็ แกด นี่ก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพท สอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพท สาม ความถนัดทางวิศวะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า สิบห้า ยี่สิบ นะครับ จี แพค ยี่สิบ โอ เน็ต สามสิบ คะแนนก็สูงเหมือนกัน น่าจะ แล้วก็ ของจุฬาเนี่ยมันจะมีการเลือกภาควิชาก่อนที่จะเข้าไปเรียนอยู่สามภาคเลือกเลยก็จะมีทรัพยากรธรณีมีสำรวจ แล้วก็จะมี คอมพิวเตอร์
อันนี้คือถ้าเลือกแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้
เลือกแล้วไม่สามารถเปลี่ยนภาคได้หมายความว่าถ้าเราเลือกแล้วเราเข้าเดินเข้าไปเรียนแล้วเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วแต่ว่าไอ้กลุ่มที่เป็นกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยรหัสโค้ดของคณะเอ่อยี่สิบเอ็ดเนี่ยอันนี้มันประมาณ แปดเก้า ภาควิชาอันนี้จะไปเลือกตอนปีสอง โดยดูผลการเรียนของปีหนึ่งเป็นหลัก แล้วก็เลือกเอาปีสองเราก็จะรู้ว่าเราจะเรียนภาคนั้นๆได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ แปดเก้า ภาคจะมีโยธาสิ่งแวดล้อมเคมีนิวเคลียร์เทคโนโลยีเอ่ออุตสาหการเครื่องกล นะครับแล้วก็จะมีไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ นะครับ ถ้าเข้าเรียนวิศวะเด็กก็ต้องเฮลหน่อยนะ เฮลเฮลหน่อย มีอะไรไหมครับ
หมายความว่าตอนสมัครไม่ต้องเลือกเลย
สำหรับจุฬาใช่ไหมครับจุฬามันจะมีเขาเรียกว่ากลุ่มของวิศวะทั่วไปอยู่แปดเก้าภาควิชาแล้วก็จะมีแยกออกมาเลยแยกออกมาอีกสามภาคตรงนั้นเนี่ยก็คือเราเลือกเลยตรงนั้นสามภาคเราจะเลือกหรือเปล่าถ้าเราไม่เลือกเราก็ไปเลือกในกลุ่มใหญ่ใช่
แล้วแล้วแล้วทั่วไปคะ
ทั่วไปปกติแล้วเนี่ยจุฬาเนี่ยรวมทั้งระบบทุกระบบนะครับทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณเจ็ดร้อยกว่าคน
แล้วถ้าคอมแล้วถ้าคอมอ่ะ
จุฬานะครับ คอมนี่ผมคิดว่าไม่เกินสี่สิบคนและเป็นคะแนนที่สูงมากๆด้วย
ที่แยกออกมา
เออใช่ครับ ไม่เกินสี่สิบคนคะแนนสูงมากคะแนนผมคิดว่าคอมนี่น่าจะเกือบถึง สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะ น่าจะถึง แต่ส่วนใหญ่คนที่เรียนอย่างวิศวะจุฬานี่ก็คืออยู่ในเมืองเป็นหลัก เขาก็จะไม่อยู่หอไม่อยู่แต่ที่ผมพูดเนี่ยเขาก็ไม่ไปหรอก แล้วจริงๆอย่าง อย่าง ลาดกระบังนี่ดีนะผมบอกให้คำเดียวแต่ว่าบางทีแรงจูงใจทางด้านชื่อมันไม่อินเทรนที่ผมบอกไง เรียนอะไรเนี่ยวิศวะควบคุมวิศวะการวัดวิศวะอะไรเนี่ยขนาดผมยังไม่รู้คืออะไรเนี่ยวิศวะพวกเนี้ย คือชื่อมันมันไม่มันไม่ไม่เร้าใจเลยอะ แต่ไอ้พวกที่เขามาใหม่อย่างมหิดลเดี๋ยวนี้โอ้โหวิศวะเขา แล้วจริงๆถ้าอาจารย์ต่อต่อนักเรียนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นของของลาดกระบังเนี่ยถือว่าอาจารย์เยอะนะสัดส่วนนี่ถือว่าเยอะนะ ของจุฬานี่ก็เยอะจุฬานี่รับไปประมาณนักนักศึกษาเขานี่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเนี่ยอาจารย์เขาเกือบสามร้อย สองร้อยกว่าคน ลาดกระบังนี่สามร้อยคนประมาณ แต่อย่างมหิดลเนี่ยหกสิบคนเอง แต่เด็กเป็นสองพัน เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเขาเขาชื่อเขาไง ชื่อเขาด้วย
วิศวะมหิดลเหรอ
มหิดล
ระหว่างเกษตรกับมหิดลเนี่ย
มันต้องดูภาควิชาดูสาขาด้วย ถ้าจะไปทางด้านเกษตรทางด้านชลประทานไปทางด้านเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำเนี่ยผมว่าไปเรียนเกษตรดีกว่า ไม่โดนเราต้องเข้าใจว่าเขามาจากมหาลัยทางด้านสายวิทย์ทางด้านการแพทย์ นะครับแต่วันนี้เขากำลังขยายขยายตัวของเขาออกไป นะครับเป็นวิศวะเป็นทางด้าน เอ่อทางด้านไอ้นี่เขาก็มีทางด้านเอ่อศาสนาเนี่ยทางด้านวิไลราชสุดาอะไรพวกนี้เขากำลังขยายตัวไปทางสายศิลป์ศาลายาครับ ตอนนี้มหิดลเนี่ยผมบอกนิดนึงว่าทุกคณะเนี่ยนะครับปีหนึ่งเรียนศาลายาหมด ไม่ว่าจะเรียนแพทย์รามาไม่ว่าจะเรียนแพทย์ศิริราชไม่ว่าจะเรียนเภสัชไม่ว่าจะเรียนทันตะไม่ว่าจะเรียนสาธารณสุขพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับปีหนึ่งไปเรียนที่ศาลายาหมด พอปีสองปีสามปีสี่กลับมาคณะใครคณะมัน สำหรับสำหรับตัวของมหิดลนะถ้าใครเข้ามหิดลนะครับจะมีอยู่ที่นั่นอยู่ประมาณ ห้าหก คณะที่ ทั้งสี่ปีการศึกษาอยู่ที่นั่นเลยก็คือหนึ่งก็คือวิศวกรรมศาสตร์ สองคณะเอ่อ ทางด้าน ทรัพยากรศาสตร์อันนี้อยู่ที่นั่นเลย แล้วก็สามจะเป็นเรื่องของพวกไอที พวกนี้ก็จะอยู่ที่นั่นแล้วก็ตอนนี้มหิดลมีสถาปัตย์ด้วยนะสถาปัตย์เขาก็อยู่ที่นั่นแล้วก็จะมีสัตวแพทย์ด้วย ก็อยู่ที่นั่นหมดก็คือเรียนที่นั่นเลยแต่ว่าไอ้พวกคณะอื่นก็จะกลับมาที่เดิมหมดนะครับส่วนถ้ากลับมานิดหนึ่งถ้าเรื่องแพทย์เรื่องแพทย์นะ ถ้าเป็นรามากับศิริราชปีหนึ่งก็เรียนศาลายา ปีสองปีสามปีสี่รามาก็กลับมาอยู่รามาศิริราชกลับไปอยู่ศิริราชแต่ถ้าเป็น วชิระ วชิระปีหนึ่งไปเรียนที่ศาลายานะครับ เพราะวชิระเป็นสถาบันสมทบของ มหิดล ปีหนึ่งไปเรียนศาลายาปีสองปีสามเทอมหนึ่งกลับมาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มหิดล ปีสามเทอมสองปีสี่ปีห้าปีหกกลับไปอยู่วชิระ สำหรับตัวนี้นะครับตัวของวชิระเพราะฉะนั้นเวลาเลือกเรียนเนี่ยมันต้องไปดูเหมือนกันนะว่ามันเรียนที่ไหนเหมือนกันนะ มันมันเดี๋ยวนี้มัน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 ไม่เหมือนกันอย่างมสวเนี่ย ถ้าเป็นแพทย์กับทันตะเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยนะครับเรียนที่องครักษ์ ปีสองปีสามกลับมาเรียนที่อโศก ปีสี่ห้าหกกลับไปเรียนองครักษ์ใหม่ อ่ะมันต้องดูด้วยนะครับมันไม่เหมือนกัน รายละเอียดอย่างธรรมศาสตร์นี่ปริญญาตรีภาคภาษาไทยรังสิตสี่ปีการศึกษา ภาคเอ่ออินเตอร์ เอ่อหลักสูตรเอ่อปริญญาตรีควบโทสองปริญญาหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกเรียนท่าพระจันทร์
อินเตอร์
อินเตอร์เรียนท่าพระจันทร์ นะครับอินเตอร์เศรษฐศาสตร์อินเตอร์อะไรพวกนี้เรียนท่าพระจันทร์หมดหลักสูตรห้าปีตรีควบโทมันจะมีบริหารบริหารเอ่อมันจะมีบัญชีบัณฑิตกับบัญชีมหาบัณฑิตอันนี้เรียนที่นี่มันจะมีบริหารธุรกิจบัณฑิตกับวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตตรีควบโทห้าปีเหมือนกันเรียนพวกนี้เรียนท่าพระจันทร์หมด นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาดูด้วยลูกเราอ่ะไปได้หรือเปล่า บางคนเขาก็บอกไม่อยากให้ลูกอยู่หอไม่อยากให้ลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้ มีอะไรครับวิศวะไม่มีผมจะไปสถาปัตย์ สถาปัตย์อังกฤษสำหรับวิศวะ มีอีก มันก็แล้วแต่นั่นก็แล้วแต่คนเชื่อเข้าไปคนเลือกก็เด็กบดินทร์ก็จะไปเรียนก็จะมีเหมือนกันแบบลักษณะอย่างนี้ นะครับ มัน มันก็มันก็น่าเรียนนะผมว่าถ้าถ้าไปได้แต่ส่วนใหญ่เด็กอินเตอร์มันก็ ภาษาสำคัญมากไงภาษาสำคัญมาก ไม่งั้นมันจะเครียดมากเลยไงเพราะทุกอย่างมันภาษาหมด นะครับ
ถามนิดนึงค่ะ
ครับ
อย่างอินเตอร์ของธรรมศาสตร์กับ เอส ไอ ไอ ที เนี่ย ตัวไหนมันน่า